วิธีหาของทำอาวุธกัน เราจะดูว่า เรา จะหาอาวุธใส่ได้จากไหนบ้างก็นี่เลยกดไปที่ไกด์ใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บ ส่วนอาวุธอะไร ทีนี้ก็มาดู อาวุธที่เราต้อง ใช้กัน ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ก็กดอันนี้ มันก็จะใช้คิตตันไอคิตตันเนี่ยเราซื้อได้ใน store จะมีขายใน store เราก็ซื้อได้เลย ส่วนชนีหายังไงเอาการ์ดไปขาย เอาการ์ดไปขายจะได้ชนีมา แล้วก็อันนี้เราก็ถ้าเกิดมีใน store มีขายใน store เราก็ดึงมาถ้าไม่มีเราก็ต้องไป drop จากมัน ซึ่งมันก็จะมีบอกอยู่ว่า drop จากมันอะไรบ้าง เราก็ไปตีจากมันเอาถ้าไม่มีขาย ส่วนไอแปนนี่ แปนนี่เราได้จากการไปแลกที่ เอ็น พี ซี กดปุ๊บมันจะวิ่งมาที่ เอ็น พี ซี แล้วก็ แลกแปนอย่างอันนี้ใช้คาสิบอัน แล้วก็พวกชุดก็โล่ชุดอย่างเงี้ย ก็จะมีบอกว่าใช้สักเท่าไหร่ส่วนแปลนนี้หาจากไหน แปลนนี้หาจากการลงดัน Helheim Nightmare ก็จะมีให้ลงสองแบบคือแบบง่ายกับแบบยาก เราหาคนแบบ แบบยากก็ได้เดี๋ยวมันจะได้แปลนมา นี่คือวิธีหาแปลน ส่วนอาวุธอุปกรณ์ของแต่ละอาชีพเดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกทีนึง